ก็ถูกบังคับเหมือนกับรายเล็กไม่เหมือนกัน รายเล็กต้องอยู่บนลังที่ยืนสูงกว่าคนตัวใหญ่ครับไม่งั้นคุณเสียเปรียบทันทีสำหรับผมโอกาสเรื่องใหญ่และถ้าถามว่าเป้าหมายสั้นๆครับโอกาสคนทำเบียร์คนทำเหล้า คนทำเกษตรแปรรูป ท่านต้องมีโอกาสรวย หลายคนต่อหลายครั้งพูดเรื่องการผลิต ดูเหมือนกับว่าเราโดนจำกัดเรื่องการผลิต ให้คิดให้ดีนะครับ ผมว่าเรื่องการขายต่างหากคือหัวใจของเรื่องนี้ ที่เราเห็นร้านรวงที่อยู่ในนี้ทั้งหมด ท่านคือแชมเปี้ยนท่านคือช้างเผือกที่ออกจากป่ามาแล้วนะ แต่ท่านยังขายไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสนะครับดังนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ที่สุดคือโอกาสแห่งความเท่าเทียมกัน นี่ก็เรียกว่าเสมอภาคครับดังนั้นผมคิดว่าอยากเห็นครับอยากเห็นคนทำเบียร์คนทำเกษตรแปรรูปได้มีโอกาสร่ำรวยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมคุณพลครับปิดที่ผมเลยครับผมเชิญครับ
ครับ ก็ คำถามนี้ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราบอกว่าถ้ากฎหมายให้สุราเนี่ยเป็นของประชาชนได้จริงๆท่านมองเห็นประเทศไทยยืนอยู่ตรงไหนในวงการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของโลกนี่คือคำถามนะครับ มันมีเงื่อนเวลาครับ ถ้ากฎหมาย เรื่องควบคุมสุราเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อว่า เราสามารถจะทำเป็น1ตำบล1ผลิตภัณฑ์สุราหรือว่า1หมู่บ้าน1ผลิตภัณฑ์สุราก็ได้ และก็ ไม่ได้คนไทยจะมีฐานะร่ำรวยขึ้นไม่ใช่เฉพาะคนที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวแต่ว่านักท่องเที่ยวต่างๆจะเข้ามาในเมืองไทยเราสามารถที่จะขายแล้วก็ไปรวมกับอาหารทำเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็ส่งออกได้อีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ฐานะของคนไทยโดยรวมเนี่ยรายได้ประชาชาติเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับว่าสิ่งที่มันปิดกั้นอยู่เนี่ยครับคือกฎหมายที่เราเรียกว่าเป็นกฎหมายกดทับคนตัวเล็กครับ กฎหมายกดทับคนตัวเล็กเนี่ยสำหรับในวงการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยชัดเจนมากๆเพราะเราเห็นกันอยู่แล้วเราพูดกันหมดทุกคนเข้าใจตรงกันหมดแต่กฎหมายเนี่ยไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้ถ้าเราสามารถปลดล็อกกฎหมายนี้ได้ตั้งแต่40 ปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องพูดเรื่องนี้ครับเราประชาชนจะร่ำรวยจากการที่มีนักท่องเที่ยวจากการที่สามารถทำรายได้เข้าประเทศมากมายเราจะเป็นจุดนั้นแต่ว่าเอากลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงณเวลานี้ก็เหลือพรรคการเมืองประมาณนี้ที่ออกมาสู้เรื่องนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยจะทำได้แค่ไหนแต่ผมก็เชื่อว่าในหลายๆคนก็แสดงเจตจำนงแล้วก็ยืนยันที่ทำแน่นอนพรรคการเมืองที่อยู่ในสภาและทำแล้วก็เห็นชัดเจนอาจจะยังทำไม่สำเร็จแต่ผมเชื่อว่าในครั้งนี้เนี่ยกำลังจะเพียงพอที่จะเกินครึ่งหนึ่งและสามารถออกกฎหมายได้แล้วผมก็ฝากว่าในมุมของผมเนี่ยมันมีทั้งหลายฉบับที่เราต้องมาช่วยกันในการที่จะแก้ไขหรือว่านำกฎหมายที่กดทับประชาชนเนี่ยเอามาจัดการถ้าเราสามารถทำได้ตรงตามที่เป็นในอุดมคติที่เราต้องการครับผมเชื่อว่าเราสามารถจะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ควบคู่ไปกับ ที่ผมเรียกว่าเป็น Thainess เป็น soft power หรือว่าเป็น creative economy ของเราเนี่ยได้เยอะแยะมากแล้วก็จะนำเงินเข้าประเทศมาได้เยอะแยะมากการที่เราจะทำให้ ท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งเจริญได้ มันต้องแสดงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท้องถิ่นซึ่งเราไม่เคยมี ที่พูดกันเมื่อสักครู่ที่ถูกนะครับถ้าเอาสุราเอาเบียร์เอาเจ้าดังๆมาตั้งอยู่ในที่นี้ สัก2ยี่ห้อ3ยี่ห้อ5ยี่ห้ออะไรแล้วแต่ ถามผมเนี่ยถ้าผมให้คะแนนผมว่าน่าจะมียอดขายอยู่อันดับท้ายๆของทุกคนที่มาในงานนี้เพราะว่าเราถูกบังคับให้เหมือนตัดเสื้อโหลครับใส่เสื้อแบบเดียวกันคนติดคุกมันก็ใส่เสื้อแบบเดียวกันคนที่ต้องใส่ยูนิฟอร์มข้าราชการก็ต้องใส่เสื้อแบบเดียวกันแต่ประชาชนไม่ใช่ เราต้องการที่จะมีอัตลักษณ์มีความชื่นชอบของเราแล้วไม่ใช่ถูกบังคับว่าถ้าคุณชื่นชมชื่นชอบในบรรยากาศของการร่ำสุราคุณต้องมากินสุราของนายทุนเท่านั้นไม่ใช่ เราต้องพยายามช่วยกันผลักดันและผมเชื่อว่าถ้าเราแก้ไขตรงนี้ได้ ทั้งเศรษฐกิจไทยทั้งประชาชนเบียร์ทั้งนักการเมืองเบียร์เราจะมีความสุขมากกว่านี้อีกเยอะครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับขออนุญาตปิดจบตรงนี้นะโอเคครับขอเชิญท่านยืนข้างหน้าเลยนะ ก็ขอบคุณมากครับตอนนี้ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ต้องการจะเห็นงานนี้เป็นงานที่เอาคนมากินดื่มแล้วเมาแล้วกลับบ้านนะอยากเห็นงานที่ทุกคนสามารถโชว์ศักยภาพของตัวเองได้และพรรคการเมืองสามารถมาโชว์วิสัยทัศน์ของตัวเองได้แล้วทุกคนสามารถเลือกได้เราเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกคนสามารถมี engage เราได้หมดพรรคการเมืองสามารถมองมุมนี้ของกับพวกเราได้แล้วทุกคนสามารถเลือกพวกเขาได้ก็อยากให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งที่จุดชนวนให้เกิดการขับเคลื่อนของภาคประชาชนครั้งต่อๆไปปีหน้าเราไม่ได้เล็กแค่นี้ครับปีหน้าเราต้องการสเกลใหญ่นี่เท่าสักเท่าหนึ่งต้องการคนเห็นสัก10,000 คนมาอยู่ในงานแล้วก็อยากจะมีพรรคการเมืองดีๆอย่างนี้มาร่วมงานต่อไปไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลแต่วันนี้ทุกคนได้ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าอยากแก้ไขกฎหมายสุราให้เป็นของประชาชน ผมรู้สึกว่า happy มากๆและขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้ด้วยนะครับ1 2 3ครับ ครับกล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ครับ ครับขอกล้องนี้นะครับครับผมครับ1 2 3ขอบคุณครับ
ต่อว่า
ครับ
ผู้สมัคร
ได้ครับได้ครับ
เหมือนอาใช่ไหม
มา
เดินมาแล้วป้าย
เดี๋ยวเรามาดูแข่งกันที่มีแบบ เขาเรียก crowd management crowd management ในการที่ เดี๋ยวเราดูคะแนน ที่สีเขียวชนะอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้สีแดงที่ไม่เลือกไม่ต้องมาไอ้สีเหลืองที่เลือก ไป วิ่งลง ไม่เป็นไรเอา